มันงาม
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปสู่บ้านลูกสะใภ้อีเมซอนพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
หาหนทางโผดหนทางว่า
สะเบิง
เขาส่ง location มากัน ฉันเลยจะสิไปตามมาใช่
มึงเลย
กองแรงเจ้าอยู่หัวผู้ตัวเดียวจ้ะ
อีแม่บ่ต้องว่าวเดี๋ยวอีแม่เอ้ย
นอนต่อแม่นอน
นอนกับผัวพุ่น เบิ่งสภาพ
สวยของแม่ก็เคยบ้าไปเบิ่งรับอยู่โกด
ไปหาลูกสะใภ้ก็นอนรับ
รับอยู่ตัวตัว
ให้ผู้บ่ได้ไปหาลูกสะใภ้เพิ่นนี่
หวันมากระมวลในใจพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นทางไปขุนกองแรงเด้อพี่น้องเด้อ
สรุปแล้วเส้นทางไปคุณกองแรง
แม่นค่ะ
สะพอเห็นเขารีวิวนะหนู
อืม
มากับงามหนึ่งหนู
โคตรงามมาเรียนอะไรคุณอานี่บรรยากาศกำลังเริ่มได้ นั่งรถยาวๆพี่น้องไอ้คลิปนี้นะ
ให้ผมพ่อกับดองเจ้สอนมันน่ะพาไล
ค่ะ
แม่น
นอนไปนอนมาผดฟัน
โดยค่ะ
ฟันวันอะไรแม่
ฟันได้เดินทางไกล
ฟันเป็นจริง จะบังลูกสิผ้านั่งลงทาง
บรรยากาศทางไปพี่น้องเป็นมันจะเป็นภูเขาเออเป็นภูผาเนาะ เป็นหน้าผาเป็น โขดโขดเป็นชันเป็นชัน
อืม
บรรยากาศโคตรได้เลย รถก็ไม่มีแอร์ <laughs> จะเป็นต้องเปิดหน้าต่างนะกระจกโหลดลงเนาะ บรรยากาศ อันนี้ก็สิยาวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อทางไปอันบ้านในดองอันยายซอนวันนภา
โดย
อุ้ยมีบุญแม่แม่บุญก่อน
โอ้ยบุญบ่
โดยแม่แม่บุญนะคุณอาจะพาไปแม่บุญก่อน
อ่า
บรรยากาศดีอะไรพี่น้อง
อืม
เออแบบ
บรรยากาศดีเว้ย
ซอง
แม่นอุดม
นี่พี่น้องบ้านเฮือนเพิ่น
อุดมสมบูรณ์บุญกับมืออื่นพลบังส่งห้ากระตั้งห้าน
บ้านเฮือนน่ะ อุ้ยมีบุญอุ้ยกำลังตั้งห้าน
มือนี้แหละ
บุญมือนี้
บุญมื้อนี้
อ่า
มื้อนี้แล้วมื้ออื่นวะ
แล้วมื้อนี้คำ
อุ้ยทางไปโคตรแจ่ม
โดยทางบ่ได้เป็นคุมเป็นหนองค่ะ
ป้ายกระมุนไปเลย
ค่ะ
ทางไปโคตรแจ่มเลยค่ะ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศทางไป นี่ เป็นทางดามได้แล้ว <laughs> ใหม่มันปักหมุดมันไปแนวนั้นพี่น้อง
นี่มันจากชั่วนี่ของกูนี่
มันฮอดเช่นตอนนั้นแหละมันกับแมปไปเลยแล้วคุณอามนี่
ปิดเน็ตก่อน ยังไกล
ยังอีกไกลเติบประมาณอยู่
สาวบ่ลอย
บ่ฮอดแม่ประมาณอยู่
สิไป
สิไป
10กว่ากิโล13 14กิโล
มันบ่ได้ใกล้ๆเด้อแหละเมื่อหาขี่โม่เด้อว่าใกล้เด้อ
โอ้ยไปไกล
ไกลว่า
ไกลนั่งรถเบิดมื้อ นั่งรถจนแตก
แต่จนปูบ่เลยว่าจังซี่
แตกจนปูเบิด <laughs> อีแม่
โดย
แตกอีแม่ปูบ่ หันหน้ามาดูแตกอีแม่ปูบ่
เป็นตาซาง
พี่น้องตะกี้แต่แล้วบ่แล้วจนปู
น่าหมั่นใจดิแม่
โดย
ลูกเบื่อแต่อีแม่มาใส่ผ้าใบนี่ไหน
ว่า
นั่งย่างเขาทำกัน <laughs> ใส่กระโปรงใส่อีแตะลูกจะบ่อยากแต้มหลัง
เออ มันระบบกินชุ่มกันเนาะ
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นงามโอ้ย
แม่เบิ่งตีนบ่เคี้ยวลุ่มๆ
เตะคือพวกเตะ
แตกเกือบแตก
อีกไกลเตอะพี่น้องเอ้ย
อืม
เพื่อสิฮอดใช้เวลานานนะคะ นางว่า
บ้านท่าหมีแม่
บ้านนาเสือกค่ะ
โอ้ คนละเรื่องเกินคนละเรื่องเดียวกัน
มัน
บ้าน
เลยค่ะ
หนูเห็นปักหมุดแน่น่ะบ้านทามีขึ้นนะ
เออ
เพราะว่านางว่าบ้านนาเสือกโอ้ย นี่บ่
ใครบอกใครบ่
สิถามดองดีๆก็บ่ถาม
ใครที่บ่ว่าบ้านก็ว่า
พี่น้องเอ้ยเขาละเมื่อยนำแม่โอ้สวนยางแม่
เออคือเป็นตายากก็
แม่หนูอยากขับป่าสวนยางแม่
เออคือสิเย็นดีเนาะ
ถ่ายแล้วไม่พูดนะเฮ้ย
ถ่ายอันนั้นพูด
มันบ่เห็นซ้ำ
พูดแปรทาง
มันคากระจกน่ะ จกหน้าบางไว้
นั่นสิฮอดแล้ว
มา6 โมงเช้า4 โมงแรงยังไม่ได้หอดบ้านดอง
4 โมงแลงยังบ่ได้ฮอดค่ะ
โดยค่ะ ไกลสมควรค่ะ
แม่ยังไม่ได้พูดว่าโกงเราไปเรียนวันเออ
อ้าย
คือมาโขกโง่แท้นะ
ข้างหน้าก็โค้งอีก
เดี๋ยว
แต่พวกมาได้สิฮู้จักซะแม่
พอนี่นะ นี่มันจอเจ๊นะ
แม่
โดย
แล้วพวกมาสิมาหลังคือสิฮู้จักซะบัดนี้
กาชิโตบอกเขา
ส่งโลเคชั่นแล้วไปก็ได้ให้เขาลงไปทางแดงคือเก่า
มาแว่ได้หวยยังกะสิบอกโทษเขา
เอา
ในครัว
ในหัวยังบาดนี่
ครัวยังได้
หัวยังแม่
แม่หัวยัง
กะสิถามดองกันหวยยังดองกะสิโทรบอก
หัวยัง
เที่ยวทามจะหมดปี
บ่ได้ไปฮอดนั่นดอก
อุ้ยแม่
อุ้ยแม่ทางอุ้ย
ภูค่ะ
ฮะ
ขึ้นภูค่ะบาทนี่
ขึ้นภูขึ้นผา
ขึ้นภูขึ้น
ไปค่ะ
ไปแม่สู่ลุย
ค่ะ ค่ะ
ไปค่ะแม่
ไปค่ะ
เออนี่เขาตัดต้นไม้ออกมาเขา
เออ
เฮ็ดสวนยางเนาะ
เออเออ
แล้วก็จบ
เออปีนภูขึ้นผา บักล่างลงแล่นบ่มึง
ก็ยังว่าเงินดอกอยู่ตีนผู้ได้
ออกกำลังกายนี่
บ่ได้
แต่ผู้แท้ผู้ว่าได้ไหมเอ้ย
ป๊าดปีนขึ้นว่าสั่น
เออพูดละ อันแบบผู้
เด้เสาสัญญาณ
ขึ้นผู้สละอะไรลอย
แม่ผู้สลามันสั่นกูนี่แม่
หลุดคะเลนขึ้นจนฮอดพระ ผู้สละนะ
ป้าดพี่น้องเอ้ย ขึ้นสัตว์
ไปกันเถอะดอง
ขึ้น
เออ
คะแนนทางล่างกับบ่เห็นซ้ำบางป่าบ่
ว้าย
นี่
เนาะ
ป้าดพี่น้องนี่
โอ้ยไม่เนี่ยเป็นแต่ยังโลกเต่านะแม่
เขาตัดไม้
เนาะ
กอง
ไปเฮ็
ทะเล
เล่นหน้า
ดหยัง
ไม่งามนี่เหรอเอออันนี้กองกับพื้นนี่เนาะ
เขาเจ้าบ่ได้เอานะ เขาเจ้าเฮ็ดสวนนั่นน่ะเด้
อู้ทางล่าง
อุ้ย
เอามันลงภูบาทนี่
ว้าย
ลง
คุณอาโอ้ยโอ้ย
โค้งบ่นี่
ลงภูคุณเอาคอยเด้อคุณเอาอ๋อโค้ง
เอา
อ๋อคือมาโค้งเดี๋ยวนี้
เออถึงเสร็จแล้ว
อ๋อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางนะ
อืม
ขึ้นภูลงภู
อืม
งามอะไร
งามมาดิ
เฮ้ยเนาะ สดสวยเลยค่ะ
งามอลีพี่น้องอยากเอาโดรนมาปล่อย
อืม
มา สามสี่แม่ลูกลุยเลยพี่น้องเอ้ย
สาดเนาะขึ้นภูลงผา
สูงโพสูงโพไม่กินนั่นน่ะ
โอ้ยหักศอกอีกแล้ว
อืม
เออหาสอง
ลงอีกแล้วลงอีกแล้ว
ลงเลยแม่บัดนี้ว้าย
อืม
เว้ยก็เห็นค่ะค่ะก้อนจับแม่
เห็นก็เห็นคัก
เ
คุณเอา
จับค่ะ
ออ
คุณเอา
เฮ
คอยคอย้ค่ะคุณเอาคอยค่ะ
ยภูหัวโหลน ต้นไม้บ่เกิดพ่อ
พี่น้อง
ลำ
บ่เห็นคักปานใดนะ
เป็นภูหัวดำบ่มีแนวมาแกะ
ป๊าด โคตรเลย โคตรสวยวิวมัน
โดยค่ะ
โคตรได้
แม่น
คัน
อีแม่ไม่ต้องแม่นะอีแม่อยู่เงียบๆแม่
ค่ะ แม่ก็มันสดชื่น
อีแม่อยู่เงียบๆแม่
แม่ก็สดชื่นในใจคือกันเอาสิลงอีก นะสิลงอีก
พี่น้องงามอล
ลง
ี
ตัวนี้บ่ปานใดใครในธรรมดา
ภูเขาโหลดทางหนาเนาะ
แม่
โอ้
มีแต่ผู้หัวโหลน
บอกขากแต่ขึ้นภูลงภูนี่แหละ
มีแต่ผู้
เออบอกขากแต่ตอนขึ้นแม่เอ้ย
ตอนโลนี่โอเคงามโคตรงามเลยบักล่างทั้งเมืองนั่น้
เออ โอ ยบางทีมีแต่ผู้หัวโหลนปานหัวพ่นอยู่กลางเดิน
สมพ่อเขาถ่ายคุณกองแรงอะเนาะงามอะไรได้
เอองามอลี
มันสิมีมุมหนึ่งแบบงามแฮง
มันมีมุมอันจุดถ่ายชมวิวบ่เนาะมีบ่เนาะ มันอาจจะมีนั่นนะคุณเอา
นี่
นั่นล่ะแล้วบ่มีหยังแกะ
หาแต่ส้มไปส้มมาลืม
บ่มีต้นไม้
แบ่เฮือนในดองอีแม่ซะ
เป็นผา มีแต่ผู้หัวโหลนปานหัวพ่น
งามอะไรอะไร
งามโคตรงามเลย
เกิดกลางเดินพี่น้องเอ้ย
โทรไปดูแม่อีใส่เงินดองนะเคลื่อนไก่ผู้มาสามลูกแล้วสิ
มันอยู่บนภูหัวโหลนนี่บ่สิ
โคตรงามเลยทางหมักล่างนะแต่มันบางป่า
แล้วบ้านเรามันจะมี
อ๋อ
พวกมี
เออมาเห็นมีแล้วว่ะเนาะมียืนเจินเทินอยู่
แท้ๆนะที่มันลากยางลากยางเข้าไปนี่คือมัน
บ้านนากุ้ง
บ้านนากุ้ง
เข่าไปคุณกองแรง
แม่
ทางนะ
บ่เคยเห็นก็ได้มาเห็นบ่เคยพ้อก็ได้มาพ้อ
เอ อ บ่เคยเห็นสั่งพ่อ
อีแม่แนวได้ลูกก็สิบ่เอาผัวไกลบ้านดอกลูกนี่ลูกเมื่อยนั่งรถ
แม่นมันทรมาน
บ่มีก็อย่ามันดอกผัวนี่
เออ
มีเงินใช้ก็พอ
สุดท้ายก็แอร์ฮอด
<laughs> เปิดกระจกโลกกระจกรถ นี่ทางนี้นะเนาะ
เออต้องเป็นพูด
ทางล่างนี่ก็งามแม่ทางหน้าบ่ปานใดเลยเนี่ย
เออ
มันหน้าผาตัวนี้งามนี่นะมันเห็นงาม
นั่นน่ะมีแต่พูดบ่มีกกไม้
เลียนลามกันเลยหน่วยภูนั่น
เนาะติดต่อนอเนื่อง
คล้ายคืออยู่จำปาสักเนาะ
เออ
พี่น้องใกล้สิฮอดแล้วเบิ่งแผนที่ต่อก่อนแม่ตะเวนตกทางนี้เด้อแม่ทางบ้านเฮา
งามกว่านี้นั่น
เออตกลงปีแล้ว
คือจังเขาขี่รถไปเบิ่งอะไรวิวอันนี้นะ หน่วยผู้เลย
ใกล้สิฮอดบ้านอันนาดองอีแม่ซ้อนแล้วพี่น้อง อีกกิโลเดียว
ยังกิโลเดียวบ่เนี่ย
อีแม่ดีใจบ่แม่
แม่ อีแม่
โดย
จะได้กับแม่ก็สงสารเลยเด้อลูกนี่เด้อ
ค่ะ
มันหลายสมองพอเลยแล้วนี่
แม่นเกินไป
6 กิโลหนึ่งคุณกองแรงนะ
เราบ้านใกล้กันเราว่าบ้าน
กิโล
อืม
อันกับคุณกล่องแรงเนี่ยหึ ฮะแล้ว
อืม
ตกใจเลยเนาะ
อืม บ้านต่อบ้านนี่แหละเราว่าบ่ได้ใกล้ได้ประมาณ
โอ้ย
2-3 กิโลนี่ได้แล้ววะ
เออ
นึกผู้บ่าวหน่อยแข่งรถกันนะ
ทางไปผู้บ่าวน้อยแม่
อ่า
แม่ผู้บ่าวน้อย
นั่นแหละเจ้า
อย่าทะเล่นลายแม่
บอกบ่ได้เล่นบ่ได้มองบ่แซ่บ
ฮอดแล้วได้
ฮอดแล้วได้แม่
มาใส่อัน
ได้แล้วคุณอาวกายแล้ว
มีสอง
มียืนเต้นเถิดอยู่แล้วอ่ะ
นี่ลูกหมีสองตัว
มีก็มีดำเนาะแม่
มีก็มีดะ
ดองเอ้ยคอยมานะเขาเห็นจะมีดำ
เขากำลังเหตุอยู่ พี่น้องกายทางเว
เป็นสัญลักษณ์หน้าหมู่บ้านเด้
ยังอันตัวลูกนะลูกมันบอกหมู
โอ้ยแม่
มีนั่นแหละแม่
ตรงไปนี่จะเป็นคำอันคุณกองแรงเด้อพี่น้อง
แม่
เออ
เด้อ
หูจักคำว่ามีอยู่
บ่ได้ตัวน้อยนี่
นี่มีสี่โตค่ะ
มีกัน
เออ
อ้ายแม่หุ่นมีแม่
พี่อีเอ้ยพี่
อ้าว
จะเป็นเนาะลูละ
โอ้ยโคตรงามเลยคุณอาว
เออ ตั้งแต่พูดมา
ซื้อโดรนมาปล่อยอะไรก็แล้วดิ แม่บ้านนั่นในดองอีแม่นี่โคตรงามเลยทางล่างนั่น
อืม
อันนี้สิเป็นทางเข้าหมู่บ้านของอัน
ในดอง
ในดอง
นายดองของเจสอนวันน่ะพาลัย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กีใหญ่กีตูน
ค่ะ
ค่ะตอนนี้มันอันปูไปแล้วค่ะ
อย่ามาปล่อยแม่มาสุดทาง ก็ปตลับ
นั่งมา
มาได้เบิ่งทางซอยลูก
เฮือนหลังใดบัดนี้
ในซ้ายเบิ่งอันนั้น
ก่อน เออ ขัวข้ามเลิศ แม่มาเล่นน้ำก่อน
สวนผัก โอ้ย
ตามแต่ผัง โอ้ย
อุ้ย น้ำนะ
โคตรงาม
มันไหลมาจากตีน
แม่อยากเล่นน้ำ ได้เห็นอะไรก็ได้
โคตรงาม
โอ้ย สวนผักเป็นชานผักกระตาด
สวนผักกันแบบโบราณน่ะเด้
เออ
โดย
สานผาไม้ไผ่
อันน่ะ เขาเก็บกระเล็บนี่
ในซ้ายอีมา
มาฮอดแล้ว
แม่
โดย
มาถึงขนาดนี้แล้ว ยังบ่ทันมีไผดอกแม่ เจ้าสิอายยังด้วยนี่
บ่อาย
อายดองเลยเนาะ ถ้ามายังดอง
พอแอน พอแอนว่าหามในเด้อ เพิ่นว่าบ่อนอื่นใส่บ่ว่าหยัง หามไปหาดองอย่าลูกชาย อย่าลูกชาย
ไว้หน้าลูกชาย ว่าลูกชายพอแต่ง
อีแม่ ห้ามพาบ่ใส่ขายาว บ่ใส่กระโปรงเสด็จ
ดองพันใส่กระโปรง
อันฮอดแล้วนายดอง บ้านหลังใด เฮือนหลังใด
บ้านของอุดมสมบูรณ์ได้แล้วนะ
แม่นบ่นี่
ว่าแม่นบ่ นั่นเด้ เรามาตามมาแล้ว
เรามาตามแล้ว นี่
ไปจอดรถอยู่ไสบัดนี้
อ้าว กายแล้ว
เลี้ยวไปอีกบ่
โดย เห็นแล้ว
วาง วาง
นั่น นั่น
ไปจอดนั่นอยู่ไส
เลี้ยวรถบ่ทัน เลี้ยวรถบ่ทัน แล้วลัดรถบ่ทันเนาะ โดย สบายดี
โดย โดย
มาฮอดแล้วพี่น้อง จะเป็นหน้าผาลงมา ได้เฮือนแล้ว ละว่าหลังนั่นหลังนั่น เรามาหาบดิ อยู่หน้าวัดพอดี พี่น้อง คาดสิว่ายังอยู่บ่ ค่ะ คุณอาวไปเลี้ยวข้างหน้าเลยคุณอาว ไว้ขาวัดคุณอาว สิไปเก็บบรรยากาศกันพี่น้อง ฮอดแล้วบ้านนายดองอีแม่ซ้อนพี่น้อง โคตรไกลเลย นั่งรถจนปวดเบิด ไปอวยรถนะ หลังใดปะนี่ โอ้ ตู้เตรียม ตู้เตรียมหยัง หลังใดเหรอ บรรยากาศโคตรได้เลย เบิ่งบ้านเฮือนเพิ่น หลังใดนายดอง หลังใด ของหลังทักพุ่น โอ้ อยู่ใกล้ห้วยเลย บรรยากาศโคตรเลย ขออนุญาตเด้อ บรรยากาศโคตรดีอะ ป๊าด ขัวข้าม โอ้ย ມີບ່ອນຈອດລົດບໍ່? ມີ ເຂົ້າໄປຈອດເລີຍຄຸນອາວ. ອໍ ບັນຍາກາດໂຄດໄດ້. ນ້ຳຫ້ວຍເດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຮອດແລ້ວ ເຮືອນອ້າຍດອງອີ່ແມ່ສອນ. ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຫຼັງນີ້ເດ້ ຫຼັງທາງໃນ. ໄກອີ່ຫຼີ ໄກອີ່ຫຼີອະລໍ ນັ່ງລົດຂ້າມມື້ ສະບາຍ ສະບາຍດີ. ອໍ ຫຼັງນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປພັກຢູ່ບ້ານຂຸນກອງແລງພີ່ນ້ອງ. ຮອດແລ້ວ.
ມາເຖິງບ້ານດອງແລ້ວ.
ໄກອີ່ຫຼີດອງເອີຍ. ໂດຍ ຄອກໝູ.
ໄກ ໄກ ບໍ່ເຄີຍມາ.
ເຄີຍມາຄືໄກ
ເຄີຍມາກໍທົ່ວຫາ
ທ່ຽວຢູ່ໄດ໋.
ນີ້ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ເປັນ ອ້າຍບໍ່ເຄີຍ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າຄັນອັນບໍ່ເຄີຍກໍບໍ່ຍາກດອກ ຖ້າສົ່ງໂລເຄຊັນໃຫ້ນະ.
ເຮັດບໍ່ເປັນ
ເຮັດບໍ່ເປັນນະ.
ເຂົາສົ່ງມາແລ້ວ ຮູ້ຈັກນະ ເດີນຕາມອັນນັ້ນ.
ຄັນສົ່ງໂລເຄຊັນໃຫ້ ມັນກໍບໍ່ຍາກ ກໍຫາກັນງ່າຍ.
ເຮັດບໍ່ເປັນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ນ້ຳສະພາດນີ້
ຍາມນັ້ນນ້ຳບໍ່ຂຶ້ນມາຖ້ວມບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ແຄ່ບໍ່ຫຼີບໍ່ຖ້ວມເດ້. ເອົາຈົນວ່າບໍ່ລືມຫູລືມຕາບໍ່ໄດ້ກໍຖ້ວມ.
ແກ່ງນ້ຳນັ້ນຂຶ້ນມາຖ້ວມ.
ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດບ້ານເພິ່ນ ບ້ານເພິ່ນຍັງຄືແຕ່ກີ້ ຮົ້ວຮາວນີ້ກະສານມາ ໄມ້ກະຕາດ.
ຕື່ນເຕັ້ນນຳ ເຫັນນ້ຳແລ້ວຕື່ນເຕັ້ນ.
ບັນຍາກາດໂຄດງາມເລີຍ ໂດຍສະເພາະໜ້າຜາໂຕນະໂຄດງາມ.
ເຄີຍມາຈັກເທື່ອເລີຍເນາະ?
ໂດຍ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ. ໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດໜອງນ້ຳ. ຈຸດຊົມວິວທີ່ວ່າເດັ່ນ.
ໂອ້ ແບບວ່າ
อุ้ย งามเด้ แม่ อีแม่ ไปตาลงเล่นเนาะ ขนาดจะเป็นบ้านเฮานี่ลงมาเล่นนี่เนาะ
โอ้ย วิวแบบ
วิวโคตรเลย
ได้เลย น้ำสำเร็จได้
อ่ะ วิวโคตรได้เลยแม่ น้องอยากลองเล่น
ถ่ายมุมนี่นะ มุมที่เขาซูมไปนี่ เฮายืนอยู่พุ้นซูมไปแล้วก็ นี่ ซูมไปแล้วก็
ซูมเข้ามา
ถ่ายเวิบเวิบ แล้วมันเห็นอันเนี่ย น้ำเนี่ย ถ่ายแบบยืน มีคนยืนอยู่ฝั่งนั้นเนี่ย
โอ้ย โคตรดีบรรยากาศ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วเฮือนนายดองอีแม่สอนเนาะ กะสิบรรยากาศเฮือนเพิ่นอยู่หลังนี้เนาะ เฮาสิลงไปเบิ่งบรรยากาศข้างลุ่มเนาะ แต่ว่าอาจสิเป็นคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเก็บบรรยากาศส่ำนี้ เดินทางมากว่าสิฮอดเนาะ ในที่สุดก็ฮอดแล้ว เฮือนนายดองอีแม่สอนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ